สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ก็สำหรับเคสนี้นะครับ การวิ่งโรบินฮูดเคสนี้นะครับ ก็คือ ร้านค้านะครับ ไม่รับออเดอร์นะครับ โทรไปก็โทรไม่ได้ เพราะ เป็นเบอร์ 02 ครับ โทรไปแล้วมันขึ้นวางสายคือ แล้วก็ โทรไม่ติดนะครับเดี๋ยวผมจะลองขี่รถไปร้านดูนะครับ ว่าร้านจะเปิดไหมนะครับ ก็คือมันก็อยู่ไม่ไกลกับผมเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่คนละซอยนะครับ คือเป็นเคสที่น่าเบื่อมากนะครับ ก็คือเราโทรให้รับออเดอร์ก็ไม่รับนะครับ ร้านอยู่ไหนครับ นี่ร้านปิดว่าแล้วไง เห็นปิดครึ่งหนึ่งครับ นี่ ก็คือร้านปิด นะครับสมัย ตามสภาพนะครับ